สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องรองเท้าคู่หนึ่งนะครับ Newton Distance 10 ครับ เคยเห็นไหม เป็นแบรนด์รองเท้าที่ก่อตั้งมาสักพักแล้วนะครับ ประมาณ 10 กว่าปีนะครับสำหรับ Newton นะครับ Running Shoe คู่นี้นะครับเป็นรุ่น Distance 10 หรือว่า Distance 10 นะครับ ต่อไปเรียกว่า Distance 10 แล้วกันเนาะรองเท้าคู่นี้นะครับผมได้รับการ อนุเคราะห์ <laughs> จากเพื่อนนักวิ่งนะครับ ในทีมสนามส้มนะครับ นั่นก็คือคุณแมกกานะครับที่ใช้รองเท้านิวตันเนี่ยมาหลายๆรุ่นเลยนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์ครูดินหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับรองเท้ายี่ห้อนิวตันนี้แต่เพื่อนๆนะครับ นักวิ่งทั่ว ๆ ไปรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยทราบนะครับว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ หรือว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีดีตรงไหนกันบ้างนะครับทำไมถึงชอบนะครับทำไมถึงใช้กันเรามาไปกันทีละเรื่องนะครับสำหรับ Newton Distance 10 ในวันนี้ที่เป็น review แบบ First Run นะครับ เหมือนเดิมก็คือเรามาคุยกันเป็น step step ไปนะครับ Design Ability นะครับ durability แล้วก็ performance นะครับ หรือ แปลเป็นไทยนะครับก็คือการออกแบบก่อนการออกแบบนะฮะออกแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยงามดีไหมนะครับ การออกแบบด้วยวัสดุอะไรต่างๆนะครับ ส่งผลไปสู่ ability หรือว่าความสามารถของรองเท้าเนี่ยยังไงบ้างครับ มีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ ที่แฝงอยู่อัดเข้าไปอยู่ในรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ในเทคโนโลยีของนิวตันโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่เขาจดลิขสิทธิ์ในแบบของเขาเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวมาลง detail กันนะครับ และ ความทนทานอันนี้เบื้องต้นกันไปก่อน เอาเท่าที่จับแล้วก็เท่าที่สัมผัสนะครับ จากประสบการณ์การใช้รองเท้ามาหลายคู่ของผมนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมาลองวิเคราะห์กันดูว่ามันจะทนทานแค่ไหนนะครับ รวมไปถึง performance นั่นก็คือการนำความสามารถ ต่างๆ เอาไปใช้นะครับ แล้วก็ลงไปลองวิ่งดูนั่นแหละในครั้งแรกเลย feeling จะประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับรองเท้าคู่ไหน บ้างนะครับ จะคล้ายคู่นี้ไหมจะเหมือนอย่างนี้ไหมนะครับ หรือยังไง ปะเรื่องที่1นะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการออกแบบการดีไซน์นะครับ เราดูที่ส่วนบนก็คือ upper กันก่อน upper เราแยกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือตัวของด้านหน้านะครับ forefoot ทั้งหมดตรงนี้นะด้านหน้าตรงนี้นะที่หุ้มเท้าด้านหน้า และตรงส้นเท้านะครับหรือ heel counter นั่นเองนะครับว่ามี Detail ยังไงนะครับ จังหวะแรกจุดแรกเลยที่ผมหยิบขึ้นมานะ รู้สึกเหมือนอะไร รู้สึกเหมือนรองเท้า Pan Predator S นะครับ ซึ่งผมเคย review ไว้แล้วนะ เคย review ไว้แล้วนะครับ หน้าผ้าคล้ายกันมากๆเลยนะครับ กับอันนี้ เป็นผ้าแบบโปร่งๆนะ เป็น mesh ที่เขาทอมา ลักษณะคล้ายๆกับเป็นหกเหลี่ยมนะ จับๆดูแล้วก็นุ่มดีมากๆเลยนะ อากาศก็น่าจะถ่ายเทเข้าไปได้ดีนะครับ ดูดซึมเหงื่อได้ดีแน่นอนนะครับ มันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีจุดเด่น ตรงด้านหน้าก็คือว่าเบาสบายนะครับ ปัจจุบันนี้การพัฒนาการผลิตนะครับทำให้การดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยมันดูเรียบหรูนะครับ toe box อะแล้วก็ตรงเนี้ยตรงที่หุ้มนิ้วเท้าครับ toe ก็คือนิ้วเท้าใช่ไหม ตรงช่องที่หุ้มนิ้วเท้าเนี่ยประสานกันระหว่างตัวของโครงสร้างที่เป็นพลาสติกบางๆสีขาวกับตัวผ้านะครับทำให้โครงสร้างของรองเท้าเนี่ยดูดีนะครับ และเป็นรองเท้าที่ดูไม่ย้วยเหมือนกับดูด้วยตาเนี่ยมันดูเหมือนมันจะย้วย แต่โครงสร้างเขาดีนะ คือ อยู่ทรงดีนะฮะดูไม่ยุบอะดูไม่ย้วยได้ง่ายๆนะฮะและตัวเชือกนะครับ การรัดเชือกง่ายมากๆเลยนะฮะ เนี่ยเป็นเชือกผ้าแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ ทุกอย่างดูแบบเป็น classic shoe แบบประมาณหนึ่งเลย คือเป็นรองเท้าที่จริงๆเขาก็เป็นแบรนด์ใหม่นะ แต่ว่าด้วยตัวของ vision นะครับ อยากจะให้รองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าที่ สวมใส่สบาย แล้วก็วิ่งไปได้อย่างธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับ สไตล์แบบ drop ต่ำๆนะครับตัดมาที่ตรงส้นเท้านะครับ ตรงส้นเท้าเนี่ย ดู ก็เป็นผ้านะฮะธรรมดาธรรมดานั่นแหละ แล้วก็มี ความแข็งอยู่นะ มีโครงสร้างของส้นเท้าอยู่นะครับ รวมๆแล้วผมว่า upper ก็ช่วยให้ระบายอากาศได้ดี มีการ เรียกว่า breathable นะครับ ก็คือการหายใจของเท้าเนี่ยได้ดีอย่างแน่นอนครับ เมื่อกี้ก็ลองวิ่งไปดู มันไม่รู้สึกอะไรที่ขัดขัดอะไรเลยนะฮะรู้สึกว่าใส่ไปแล้วก็รู้สึกสบายดี เหมือนตอนใส่ Pan เลย ถ้าเพื่อนๆเคยใส่ Pan Predator S นะครับ ความรู้สึกด้านบนนี่คือเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับ รวมๆนะครับของ upper ก็คือ เน้นวัสดุที่ เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะ แข็งแรงขึ้นจากเดิมนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับเท้าผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ Ultra Breathable Mesh ด้วยนะครับ เป็น mesh ที่สามารถที่จะ เหมือนอย่างที่บอกคือหายใจได้ดี เท้าหายใจได้ดีนะครับ ก็คือระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับ โดยที่เขาจะเน้นที่การ ที่มันจะไม่มีจุดขัดสีนะ ก็คือมีรอยเย็บอะไรเนี่ยน้อยนะครับมันก็จะทำให้ ใส่สบายนั่นแหละนะครับ รองเท้าที่ให้ความรู้สึกแบบสวมใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ค่อย ติดขัดอะไรมากที่ผมเคยใส่ก็อย่างเช่นตัวของ ASICS Metaspeed Sky นะครับ เคยใส่นั่นแหละคู่นั้นนะ รู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้ว มันหลุดเข้าไปแล้วก็สบายเลย และที่สำคัญก็คือเบานะฮะรองเท้าคู่นี้เบาประมาณ 210 กรัมเท่านั้นนะครับสำหรับไซส์นี้ เบามากๆเลยครับ ถัดมานะครับเป็นส่วนของ midsole แล้วก็ outsole นะครับ รวมกันไปเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า full foot Newtonian Cushioning System นะครับ คือทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็น Newtonian Cushion System นะครับ ก็คือเป็นระบบของนิวตัน ที่จะทำให้ รองรับนะครับช่วยก็คือเป็น cushion เป็น support ของเรานะก็คือตัวระบบตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นิวตันนะครับถ้าพูดถึงเซอร์ไอแซคนิวตันเราก็จะนึกถึงทฤษฎีทางฟิสิกส์นะครับของเซอร์ไอแซคนิวตันที่พูดถึงเรื่องของแรง action reaction force นะครับก็คือแรงกริยาปฏิกิริยา เวลาเราทำการกระทบลงไปที่พื้นนะครับด้วยรองเท้า มันก็จะมีแรง reaction เนี่ยสะท้อนกลับมาทำให้มันคล้ายๆกับมีการช่วยดีดเด้งนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้บริเวณที่เป็น forefoot จะมีเทคโนโลยีตัวนี้ที่ชื่อว่า action reaction นะครับเทคโนโลยีเนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่นะครับเป็น explosive arch นะครับ for maximum performance ทำให้แบบ performance ของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการช่วยเรื่อง energy return ด้วย มันเหมือนกับอะไรรู้ไหม พูดกันง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกันกับตัวของ alphafly นั่นแหละนะเนี่ย alphafly มันก็จะมี AirPod ใช่ไหม เนี่ยตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ เห็นไหม รวมถึงตัวนี้ด้วย นะครับ ก็คือ Tempo Next Percent ใช่ไหม ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ตัวเนี้ยเห็นไหม แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ารองเท้าคู่นี้ ข้อดีของเขาก็คือว่าเขามีตัวช่วยตรงบริเวณ forefoot แสดงว่ามันถูกกำหนดการลงเท้าไว้แล้วนะครับ ตรง ball of foot นั่นก็คือตรงใต้ตรงเท้าตรงข้อตรงข้อนิ้วโป้งอ่ะไล่ไปจนถึงข้อนิ้วก้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีตัวที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นแท่งๆตัวนี้เป็นแท่งยางตัวนี้นะครับ ซึ่งแปลกมากๆนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้ไม่ได้มีในรองเท้ารุ่นอื่นคู่อื่นของแบรนด์อื่นเลยนะฮะเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทางนิวตันถ้าใครอยากลอง ต้องซื้อมาลองนะครับสำหรับความรู้สึกของผมตอนแรกผมวิ่งเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่าตรงใน part ที่เป็น performance นะครับ ตรงนี้เราพูดถึงตรงดีไซน์กันก่อนนะฮะนี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้ มันก็แปลกนะฮะ มันเป็นยางหนาๆขึ้นมาเลยอะ เป็นยางแท่งๆหนาๆขึ้นมาเลย นะครับ เวลาวิ่งไปก็ดังกรุบกรุบกรุบ มันก็ต่อเนื่องกันเรื่องของ ability นั่นแหละใช่ไหมก็คือเรื่องของความสามารถ พอเรามาพูดถึงตัวดีไซน์ที่เขา บ่งชี้ไปที่ตัวเนี้ยตัวเทคโนโลยีตัวเนี้ยของเขานะครับ มันก็เลยทำให้มันก็มีความสามารถแฝงอยู่บริเวณโซนเนี้ยของรองเท้า ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ใช้นะครับความสามารถตรงนี้ของรองเท้าได้ดี มันก็จะช่วยส่งผลให้เราเนี่ยวิ่งได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ลงส้นบ้างหรือว่าไม่ activate ตัวนี้นะครับ ไม่ลงตรงนี้ไม่ได้ใช้ตรงนี้ มันก็คือใช้ความสามารถของรองเท้าคู่นี้ไม่ได้ 100%นั่นเองนะครับ ความสามารถในส่วนของตรงบริเวณ ball of foot ตรงนี้ตรง outsole นะครับ ก็คือตรงพื้นตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จึงเป็นจุดเด่นของ Newton Distance 10 คู่นี้เลยนะฮะสั้นๆกันเลยนะครับสำหรับความสามารถรองเท้าคู่นี้ ส่วนความสามารถเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจก็คือความเบาสบายแล้วก็ โล่งแบบมันบางโล่ง <laughs> เบา มันก็คือจะทำให้เราแบบวิ่งไปด้วยความสบายเท้าสบายเท้านะครับจริงๆ แต่ feeling แตกต่าง feeling แตกต่างจากรองเท้า ที่เป็นรองเท้าแบรนด์อื่นอย่างมากนะครับ อย่างมาก เข้าสู่เรื่องที่ 3 กันแบบเร็วๆเลยนะครับ ภาพรวมของความทนทานของรองเท้า คู่นี้ นะครับ ภาพรวมเนี่ยผมให้กลางๆนะอันเนื่องมาจากว่า ไอ้ส่วนที่น่าจะทนทานจริงๆอ่ะก็คือพื้นนี่แหละ เท่าที่จับดูแล้วก็ทำให้จริงๆทำให้รองเท้าคู่นี้มีน้ำหนักสูงขึ้นก็เพราะว่าตรงพื้นตรงระบบ System Action Reaction ของเขาตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทางนิวตันนะครับ ตรงนี้แหละที่มันทำให้หนักนะ พอจับมาก็รู้สึกว่ามันจะหนักแต่แถวนี้นะครับ และเวลาวิ่งไปมันก็จะเป็นการลงตรงบริเวณหน้าเท้าตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้งานหนัก แต่ดูด้วยตาแล้วนะฮะ แล้วก็สัมผัสตรงนี้เนี่ย รู้เลยว่าทนยางประเภทนี้นะครับ ยางประเภทนี้ น่าจะทนเลยแหละ แต่ว่าก็ตามการใช้งานนะ ถ้าเกิดว่าพื้นมันเป็นพื้นปูน scratch ไปขัดสีพื้นปูนอะไรมากๆ หรือว่าใช้งานหนักมันก็แน่นอนนะครับ พื้นมันก็กระทบไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะมีการพังได้ง่ายนะเขาไม่ได้มีแอร์นะครับ เขาไม่ได้มีการบรรจุเป็นกระเป๋อเป็นอะไรเข้าไปเลย มันเป็นแค่ยางแล้วก็เว้นช่องเอาไว้ด้านในนะครับ เป็นช่องว่างๆ เสร็จแล้วเวลาวิ่งเนี่ยมันก็จะ กดเข้าไปแล้วก็เด้งกลับนะครับ อัตราการเด้งกลับนะครับ อัตราการคืนตัวนะครับ เป็นลักษณะของสปริงเนี่ย น่าจะทนทานกว่านะฮะ กว่าในหลายๆวัสดุนะ ผมว่าสำหรับตัวยางนะครับ ส่วนโฟมดูแล้วก็เป็นยางคล้ายๆกลุ่ม EVA ก็น่าจะทนทานดีนะครับ ส่วน upper นะครับ เนื่องจากว่าเป็นผ้าเมชแบบนี้แน่นอนว่าถ้าไปเกี่ยวไปเกาะไปอะไรนะครับ ระวังขาดกันด้วยสำหรับหน้าเท้าตรงนี้นะฮะ มีโอกาสที่ พื้นจะทนกว่า upper <laughs> สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ดูรวมๆแล้วความทนทานผมให้กลางๆแล้วกัน กลางๆแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ performance นะครับ performance นะครับจากการเอาไปลองวิ่งนะครับสั้นๆแล้วก็สไตล์เข้ามาที่ความเร็วเพส3นะก็ลองดูนะครับแล้วก็ลองวิ่งจักๆเบาๆดูมันก็จะดังกรุบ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 บริเวณนี้นะ feeling นะครับความรู้สึกคือแตกต่างจากรองเท้าทุกอย่างที่เคยใส่มาตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับ ไม่เหมือนรองเท้าที่เคยใส่มาเลย นะเป็นความรู้สึกที่ ไม่เหมือนรองเท้าที่เคยใส่มาเลยนั่นแหละนะก็เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วก็เป็นความแปลกใจแล้วก็ประทับใจนะครับสำหรับความรู้สึกที่สัมผัสกับรองเท้า Newton Distance 10 คู่นี้นะครับเป็นรองเท้าที่น่าจะทำผลงานได้ดีในทุกๆระยะนะครับเพราะว่าตัวของนิวตันเองเขาก็ได้ระบุนะว่ารองเท้าคู่นี้จะเหมาะกับระยะไหน 5K จนถึงมาราธอนสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับสำหรับรองเท้านิวตันสำหรับเรื่องไซส์นะครับรองเท้า Newton Distance 10 นะครับผมคิดว่าน่าจะลดครึ่งไซส์นะสำหรับผมนะครับคือคู่นี้ มันไซส์ 10 US ตอนแรกผมคิดว่าผมจะใส่ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าปกติผมใส่ 11 US นะครับแต่ปรากฏว่าใส่เข้าไปแล้วพอดีแต่ก็พอดีไปนิดนะฮะ ก็เลยคิดว่าถ้าใส่ 11 เนี่ยหลวมแน่ๆนะ เพราะฉะนั้นน่ะควรที่จะใส่ 10 ครึ่งบอกตัวเองว่าใส่ 10 ครึ่งน่าจะเหมาะนะครับสำหรับคู่นี้คือ 10 เนี่ยใส่ได้เนี่ยมันก็แปลกแล้วแสดงว่าจริงๆก็คือรองเท้าเนี่ย จะต้องลดไซส์นะครับครึ่งไซส์เป็นอย่างน้อยนะครับยังไงก็หาลองกันจะดีที่สุดและราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,350 บาทนะครับมีลดราคาก็ลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเพจก็ลองไปส่องๆดูนะครับสำหรับสีนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีหลายๆสีเลยมีหลายๆรุ่นด้วยนะครับแต่วันนี้เอามาคุยกันเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ชื่อเพจ Newton Running Thailand นะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณแมกกาด้วยนะครับจากทีมสนามส้มนะครับเป็นศิษย์ครูดินนะครับเป็นทีมที่จะไป วิ่งบางแสน42ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ก็ซ้อมกัน หนักหน่วงเหลือเกินนะครับทั้งวิ่งยาวแล้วก็รักษาสภาพของร่างกายด้วยนะครับและก็พยายามที่จะ ยังรักษาความฟิตวันนี้ผมก็ยังมีลงคอร์ดนะก็เป็นคอร์ดท้ายๆแล้วนะครับจะเข้าช่วง taper แล้วในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็จะเตรียมตัวนะครับเตรียมวางแผนที่จะเดินทางไปบางแสนไปเจอกันที่ เดิมนะครับข้างหน้าโรงแรมบางแสนเฮริเทจเหมือนเดิมนะครับออกสตาร์ทกันโอ้โหตั้งแต่เช้ามืดเลยแล้วก็อากาศก็น่า จะร้อนนะครับสำหรับปีนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันในได้ทุกรูปแบบนั่นแหละถ้าเราวางแผนให้ดีแล้วก็ มีการจัดการนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันในเรสนะครับได้ดีนะครับผมว่าสามารถที่จะ จบได้อย่างไม่เจ็บนี่ที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีผลงานที่ดีกันทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่มีคลิปเยอะแยะเลยนะครับในช่อง Run With Xa เนี่ยที่พูดถึงเรื่องก่อนที่จะถึงการวิ่งมาราธอนนะครับ 4-5 คลิปเลยการ taper การเตรียมเกลือแร่อะไรต่างๆหลายอย่างเลยนะครับที่เราเคยคุยกันมีอะไรก็สอบถามปรึกษากันได้นะครับวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ